ทายนิสัยคนเกิดราศีตุล ดวงชะตาวันเกิดของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลนี่มันวันเกิดของคุณนะแต่คุณก็ยังคงเป็นห่วงว่าแขกจะสนุกสนานในงานฉลองของคุณหรือเปล่า มากกว่าความสนุกของตัวคุณเองนั่นเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในราศีแห่งความสัมพันธ์ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณมีแนวโน้มที่จะคิดเรื่องของคนอื่นก่อนเรื่องของตัวเองคุณค่อนข้างจะป๊อปนะ เพราะคุณชอบเข้าสังคมมีวาทศิลป์มีเสน่ห์และจับใจผู้คนคุณชอบที่จะใช้วันเกิดร่วมกับคนที่คุณรัก จริงๆนะถ้าคุณไม่ได้เข้าสังคมแล้วล่ะก็คุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกซึมเศร้าราวกับชีวิตไร้จุดหมายสำหรับคุณแล้วชีวิตจะมีสีสันมากขึ้นก็ต่อเมื่อมีคู่หู ชาวราศีตุลเป็นคนชอบสิ่งสวยงามและความกลมกลืนคุณจะรู้สึกดีกับงานที่ต้องการความสร้างสรรค์และงานที่ต้องการความสามารถทางด้านศิลปะหรือความสวยงาม ธรรมชาติของคุณเป็นคนมีสไตล์คุณรักษาสมดุลของสิ่งต่างๆได้ดี คุณยังเป็นนักประสานงานและดูเหมือนว่าจะมีสัมผัสที่6เมื่อนำมันมาจับคู่กับงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว ในแง่การเข้าสังคมคุณมีแนวโน้มที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกสบายและมีช่วงเวลาที่ดีแม้ว่ามันจะไม่ใช่ปาร์ตี้ของคุณ คุณเป็นคนที่มีใจของเจ้าบ้านโดยแท้จำไว้นะชาวราศีตุลนอกจากคุณจะมีความสามารถที่ปราดเปรื่องด้านการตรึกตรองและการทำงานเป็นทีมแล้ว คุณอาจจะติดอยู่กับความไม่พอใจบางอย่างมันจะเป็นเรื่องจริงอย่างมาก ถ้าคุณละทิ้งความต้องการของตัวเองเพื่อตอบสนองความต้องการของคนอื่น ดังนั้นคุณควรจะมั่นใจว่าในวันพิเศษของคุณนี้คุณไม่ได้ขอพรวันเกิดให้กับคนอื่นโอเคไหม และเพื่อประโยชน์ของสวรรค์ที่คุณเพิ่งขอพรไปคุณควรจะแน่ใจว่าคุณได้รับเค้กที่คุณพอใจกับมันแล้ว แม้ว่าคนที่คุณรักจะไม่ค่อยชอบมันก็ตามบุคลิกภาพของชาวราศีตุลราศีตุลเป็นราศีที่7ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีตุลก็คือตาช่าง ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชอบในศิลปะสิ่งสวยงามและมีความสร้างสรรค์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ผู้คนที่เกิดในราศีตุลจึงมักมีเสน่ห์และชื่นชอบในแฟชั่น พวกเขามักแสวงหาสันติภาพและความสุขทั้งในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลและความสัมพันธ์ทางวิชาชีพ คนที่เกิดในราศีตุลรักสันติและรักความเป็นธรรมพวกเขาเกลียดที่จะอยู่คนเดียวการมีหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือด้านความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีตุลพวกเขาไม่อาจอยู่คนเดียวได้ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาที่เฉียบคมและจิตใจที่หนักแน่น พวกเขาสามารถได้แรงบันดาลใจจากหนังสือดีๆการถกเถียงที่หาข้อยุติไม่ได้และบุคคลที่น่าสนใจ